ใต้สะพาน เรื่องนี้ก็คงต้องย้อนไปสมัยที่ผมยึดอาชีพเป็นพ่อค้าขายเสื้อผ้า ผมชื่อสมศักดิ์ มีอาชีพขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดของผมทั่วๆไปละครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวใกล้สิ้นปี กิจการในการขายเสื้อผ้าของผมก็ถือว่าไปได้ดีเลยทีเดียวครับ พวกพ่อค้าแม่ค้าอย่างพวกเราก็จะไปกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ ตามวันเวลาและสถานที่ที่เจ้าของสถานที่นั้นเขาจัดเตรียมไว้ให้กับพวกเราครับ วันนั้นผมต้องเดินสายไปขายของที่ตลาดนัดคลองถม แถวๆอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ ในก๊วนของผมก็จะมีผม ซึ่งยังโสดอยู่ ไอ้เจนและเมียของมัน แล้วก็ไอ้กบ แล้วก็เมียของมัน ไอ้เจนนั้นขายของประเภทเบ็ดเตล็ดทุกอย่าง 20 บาทครับ ส่วนไอ้กบนั้นขายของเล่นเด็ก วันนั้นเป็นวันพุธ พวกผมเดินทางไปถึงอำเภอเชียงของค่อนข้างสาย จึงไม่มีเวลาที่จะไปตระเวนเที่ยวหาห้องพัก ไปถึงก็กางเต็นท์เอาของวางลงขายเลยครับ วันนั้นยอมรับว่านักท่องเที่ยว ผู้คนมาจับจ่ายซื้อของกันเยอะมาก พวกเราขายดิบขายดีเหมือนเทน้ำเทท่า กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจในการขายของพวกเราก็ปาเข้าไป 3 ทุ่มกว่าๆ จากนั้นผม ไอ้เจน ไอ้กบ ก็ตระเวนหาห้องพัก แต่โชคร้ายครับ โรงแรมเต็มหมดเลยครับ เพราะว่าช่วงนั้นนักท่องเที่ยวเยอะ แม้แต่ปั๊มน้ำมันสถานที่ที่พวกเราเคยพักอาศัยกันอยู่ชั่วคราว ก็แออัดคราคร่ำไปด้วยรถยนต์ของนักท่องเที่ยวครับ จุดประสงค์ของพวกเรานั้นตั้งใจจะเอาเสื้อผ้าของที่ขายเหลือในช่วงเย็นนี้ ไปขายต่อที่ตลาดเช้าของอำเภอเชียงของ จึงจำเป็นจะต้องนอนพักแรมอยู่นี่สักคืนหนึ่ง จากนั้นวันพฤหัสก็ต้องเดินทางต่อไปที่อำเภอเชียงแสน ไปขายของที่ตลาดเย็น ซึ่งเป็นถนนคนเดินในเขตอำเภอเชียงแสนครับ พวกเราขับรถออกมาสู่นอกเมืองนิดหน่อย วิ่งเลาะเลียบถนนที่ตีคู่มากับแม่น้ำโขง เป็นถนนเส้นที่จะมุ่งไปอำเภอเชียงแสนนั่นเอง วิ่งรถออกมาไม่ไกล ก็พบกับสถานที่ที่เราพอที่จะพักผ่อนได้ ทางขวามือนั้นเป็นป่ารกชัฏ ติดกับแม่น้ำโขง แต่ก็คงจะอยู่ไกลจากแม่น้ำโขงพอสมควร น่าจะประมาณ 400-500 เมตรน่าจะได้ ส่วนทางซ้ายมือนั้นเป็นถนนลูกรังเส้นเล็กๆเป็นซอยลึกลงไปอีกประมาณ100 เมตร พวกเราตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปในซอยถนนลูกรังเส้นนั้น วิ่งรถผ่านถนนลูกรังเข้าไปประมาณสัก100 กว่าเมตร ก็มาถึงสถานที่ที่พวกเราพอจะพักผ่อนได้ ทางซ้ายมือจะเป็นลานโล่งพอที่จะกางเต็นท์ได้อยู่บ้าง ทางขวามือจะเป็นสวนของชาวบ้าน ส่วนตรงหน้านั้น ก็จะมีสะพานคอนกรีตตัดผ่านอีกทีหนึ่ง พวกเราตัดสินใจที่จะพักผ่อนกันที่นี่เพราะไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก แล้วก็คงไม่เปลี่ยวสักเท่าไหร่ ไอ้เจนกับไอ้กบแล้วก็คู่ของมันนั้น เลือกที่จะกางเต็นท์นอน ส่วนผมนั้นตัวคนเดียวผมก็เลือกที่จะนอนในรถ ผมจอดรถหันหน้าไปทางถนนลูกรัง ทางซ้ายมือก็มองเห็นสะพานเล็กๆเส้นนั้น ขวามือก็จะเป็นเต็นท์ของพวกไอ้เจนมัน ผมนั้นเลือกนอนตรงฝั่งข้างๆของคนขับ เพราะรำคาญตรงเสียงกรนของไอ้พวกนั้นมัน คืนนั้นหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจกินข้าวกินปลากันเป็นที่เรียบร้อย เวลาก็ล่วงเลยเข้าไป5 ทุ่มกว่าๆ พวกเราก็แยกย้ายกันเข้านอนครับ โดยติดสปอตไลท์เพียงดวงเดียวไว้ที่หลังคารถของผมนั่นเอง รถของผมนั้นเป็นรถสมาร์ทแคป พอปรับเบาะลงให้สุด แง้มกระจกลงนิดหน่อย ก็พอให้นอนหลับได้สุขสบายอยู่บ้างครับ เพราะผมนอนอยู่คนเดียว พอหัวลงถึงหมอน ความอ่อนเพลียที่ตรากตรำจากการทำงานมาตลอดทั้งวัน ทำให้ผมหลับลงไปอย่างง่ายดายครับ ผมนอนหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มาสะดุ้งตื่นอีกที ผมได้ยินเสียงคนเดินสวบสับมาจากใต้สะพาน ตรงมาที่ผม ตอนแรกก็คิดว่าเป็นพวกไอ้เจนไอ้กบ มันคงไปปลดทุกข์ แต่บรรยากาศ มันไม่น่าไว้วางใจนะสิครับ ผมได้ยินเสียงหมาหอนแว่วมาแต่ไกล ผมได้กลิ่นเหม็น คล้ายๆซากศพ หรือซากสัตว์ที่มันตายเหม็นเน่าลอยมาติดจมูกนี่สิครับ ทำให้ผมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที เสียงนั้น เดินตรงมาที่ผม ซึ่งนอนอยู่ ผมจึงผงกหัวขึ้นไปดู ก็ได้พบกับร่างร่างหนึ่ง ประมาณว่าเป็นชายแก่ครับ ที่หัวของแกนั้นสวมหมวกปีกกว้าง คล้ายๆหมวกของชาวนาชาวสวนทั่วๆไปนั่นแหละครับ แต่ที่มันแปลกคือ รูปร่างหน้าตานั้นดำทะมึนไปหมด ดูไม่ออกว่าใส่เสื้อผ้าสีอะไรด้วยซ้ำไปครับ ชายแก่คนนั้น แกเดินโยกเยกมาจากใต้สะพาน ที่มือของแกลากกระสอบสีดำไปหนึ่งมาด้วย แกเดินตรงมายังผมครับ พอแกเดินเข้ามาใกล้ เข้ามาสู่รัศมีของแสงไฟ ทำให้ผมมองเห็นรูปร่างหน้าตา ของแกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น รูปร่างหน้าตาของแกนั้นดำทะมึน ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา แขน ลำตัว รวมไปถึงเสื้อผ้า ราวกับว่าแกเอาหมิ่นหม้อ มาทาตามเนื้อตามตัวของแกให้ดำสนิทไปหมดเลยครับ พอแกเดินมาถึงตรงที่ผมนอนอยู่ ทำให้ผมสังเกตถึงหน้าตาของแกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หน้าตาของแกนั้นกระดำกระด่าง เหมือนกับคล้ายอย่างกับศพ ที่ถูกไฟเผาแล้วไหม้ไม่หมด หน้าตาที่เหี่ยวย่น ดวงตาสีแดงก่ำที่แกจ้องมองผม มันดูไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยครับ ตอนนั้นผมรู้ตัวแล้วว่า นี่มัน ไม่ใช่คนแน่นอน ผมจ้องมองภาพของชายแก่คนนั้น ซึ่งดูคล้ายซากศพเดินได้มากกว่า อย่างกระดุกกระดิกตัวไม่ได้ เหมือนกับว่าผมโดนมนต์สะกดอะไรจะปานนั้น ที่แขนของแกนั้น มีแต่รอยแผลผุพองเต็มไปหมด แล้วแกก็ขยับ แกเอื้อมมือของแก ไปคลี่ปากกระสอบใบนั้นให้มันเปิดออก ผมมองลงไปในกระสอบใบนั้น ก็ไม่เห็นมีอะไร มองเห็นแต่ความมืดดำสนิท ในกระสอบใบนั้น ดูมันลึกลับน่ากลัวอย่างมากเลยทีเดียว แกชี้มือที่เต็มไปด้วยรอยแผลผุพอง น่าเกลียดน่ากลัวนั้น ไปที่ปากกระสอบใบนั้น แล้วออกคำสั่งกับผม
มุดลงไป มึงจงมุดลงไปในกระสอบใบนี้ มุดลงไป กูสั่งให้มึงมุดลงไป
เสียงอันแหบแห้งน่าสะพรึงกลัวของแกนั้น เร่งเร้าให้ผม ลงจากรถแล้วมุดเข้าไปในกระสอบใบนั้น ผมจ้องมองปากกระสอบใบนั้น ให้ตายสิ มันเหมือนว่าเป็นอุปทานหรืออะไรก็ไม่ทราบ ผมเห็นปากกระสอบอันมืดดำนั้น มันขยายตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เหมือนว่ามันมีอำนาจอะไรบางอย่าง เร่งเร้า ฉุดดึงให้ผม ลงจากรถแล้วมุดลงไปในนั้นให้ได้ ผมแข็งขืนอย่างเต็มที่ ในใจก็นึกบทสวดมนต์ต่างๆนานา ดูท่าทางของชายแก่นั้น ท่าทางแกจะโมโห แกตรงเข้ามากระชากบานประตูและเปิดออกทันที หลังจากนั้น แกก็ใช้มืออันเหี่ยวย่น ที่เต็มไปด้วยรอยแผลผุพอง ราวกับว่าซากศพที่ถูกไฟเผามาไม่หมด กระชากข้อเท้าของผมอย่างแรง เพื่อที่จะให้ผมลงไปในกระสอบใบนั้นให้ได้
มึงลงมา มึงลงมาบัดเดี๋ยวนี้ ลงมาอยู่ในกระสอบของกู
กลิ่นซากศพเป็นสะอิดสะเอียน ลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แกยื่นใบหน้าของแกเข้ามาใกล้หน้าของผม ทำให้ผมมองเห็นฟันสีดำของแกเรียงอยู่ในปากอย่างไม่เป็นระเบียบ แกหัวเราะเสียงแหบแห้ง เท้าของผมนั้นจมลงไปในก้นกระสอบใบนั้น ผมสัมผัสถึงน้ำเหลวๆอะไรบางอย่างในกระสอบใบนั้น ร่างของผมค่อยๆไหลเลื่อนลงไปจากเบาะ ผมใช้สองมือของผมเหนี่ยวไปที่เบาะของคนขับ ยึดเอาไว้สุดชีวิต สัญชาตญาณของความเอาตัวรอด ผุดเข้ามาในสำนึกของผม ผมตั้งสติเฮือกสุดท้าย ใช้กำลังทั้งหมดที่เหลืออยู่ ใช้เท้าอีกข้างหนึ่งที่เหลือ ถีบเข้าไปที่ยอดอกของชายคนนั้นอย่างแรง ได้ผล มันกระเด็นออกไปทันที พร้อมกับร่างของผมที่กระเด็นปลิวออกมาจากรถ ตกลงพื้นเสียงดังตุ๊บ ผมสะดุ้งตื่นนั่งหอบอยู่กับที่ พอตั้งสติได้ ผมรีบลุกขึ้นยืน เลี้ยวซ้าย แลขวามองไปที่ใต้สะพาน ก็ไม่เห็นร่างชายคนนั้นอยู่ตรงนั้นแล้ว หรือว่านี่ผมฝันไป แต่มันก็เป็นความฝันที่น่ากลัวอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับ ผมก้มลงมองที่เท้าของผม แล้วผมก็สังเกตเห็นรอยหญ้า ที่ถูกลากไปเป็นทาง ไปที่ใต้สะพานแห่งนั้น ไม่ มันไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน มันต้องเป็นความจริง บรรยากาศตอนนั้นเงียบสงัด เงียบเสียจนน่าสะพรึงกลัว ได้ยินแต่เสียงกรนของเพื่อนๆที่อยู่ในเต็นท์ ผมรีบปิดประตูรถ แล้ววิ่งไปที่เต็นท์ของไอ้เจนมันทันที ไปถึงผมก็ตะโกนเรียกพวกมัน เขย่าเต็นท์พวกมันอย่างแรงจนไอ้เจนมันตื่น มันเปิดซิปออกมาถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่พูดพร่ำทำเพลง มุดเข้าไปในเต็นท์ของไอ้เจน แล้วใช้ผ้าห่มของมันคลุมโปงทันที ผมบอกว่า วันพรุ่งนี้กูจะเล่าให้มึงฟัง คืนนี้รีบปิดซิปเต็นท์ก่อน พวกมันทำท่างงๆ แต่ก็ทำตามอย่างว่าง่ายครับ พอรุ่งเช้า ผมก็เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่พบเจอตอนกลางคืนให้กับไอ้เจนไอ้กบ และเมียมันฟัง พวกมันก็ไม่เชื่อผมหรอกครับ มันหาว่าผมนอนต่างที่ต่างถิ่น ก็เลยหลับฝันเป็นตุเป็นตะไปอย่างนั้น แต่แล้วพวกเราก็เดินสำรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบ แล้วก็มาอยู่ที่ใต้สะพานแห่งนั้น พวกเราได้พบกับกระสอบสีดำใบหนึ่ง ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่ในนั้น ส่งกลิ่นเหม็นสะอิดสะเอียนไปทั่ว ผมบอกกับเพื่อนๆว่า กระสอบใบนี้แหละ ที่ชายแก่คนนั้น มันจะดึงกูมุดเข้าไปอยู่ในนั้นตั้งแต่เมื่อคืน ทุกคนทำท่าตกใจ เพราะไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในกระสอบใบนั้น ที่มันส่งกลิ่นเหม็นสะอิดสะเอียนคล้ายซากศพนั้นมันคืออะไรกันแน่ พวกเรารีบเก็บเสื้อผ้าเก็บเต็นท์ แล้วรีบออกไปจากที่นั่น ทันที